แห่ชมน้องวีจิจับมือคุณย่าเดิน บทสนทนาฟังแล้วทำให้คนยิ้มตาม พาคุณย่าเดินเล่น พูดคำนี้ แห่ชมน้องวีจิจับมือคุณย่าเดินเล่น บทสนทนาฟังแล้วทำให้คนยิ้มตาม เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆของครอบครัวหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ที่เจ้าตัวได้ออกมาอัดคลิปโมเมนต์ระหว่างน้องวีจิกับคุณย่ามายุรี จากคลิปขณะที่คุณย่าได้ใช้วอล์กเกอร์ช่วยพยุงระหว่างเดินและด้านหลังก็จะเห็นมีสาวน้อยคอยเดินจับมือคุณย่าอยู่ตลอดเวลาอย่างเป็นห่วง นอกจากจะได้เห็นภาพน่ารักแล้วบทบาทบทสนทนาของน้องวีจิ ที่ระหว่างจับมือคุณย่าก็ได้พูดบอกคุณย่าตอนเดินว่าให้จับวอล์กเกอร์ไว้ดีๆ ค่อยๆเดินนะ หนูจับมืออยู่ และบอกว่าจับแน่นๆ จะได้ไม่ล้มหลายคนเห็นภาพและฟังที่หนูน้อยวีจิได้พูดกับคุณย่าอย่างนั้น ต่างยิ้มและเอ็นดูไปด้วยเลย หลานสาวดูแลคุณย่าดีจริงๆ และก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะต้องทำงานหนักแค่ไหน แต่นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ก็ไม่เคยที่จะละเลยทำหน้าที่ความเป็นพ่อ อีกทั้งแบ่งเวลามาให้ลูกสาวสุดที่รัก น้องวีจิจนมักจะได้เห็นมุมน่ารักของคู่นี้อยู่เสมอ โดยหนุ่มศรรามก็ได้ชวนน้องวีจิออกมาโชว์สเต็ปการโยกเบาๆไปตามเสียงเพลง ซึ่งบอกได้เลยว่าลูกสาวนั้นดูไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ ที่สำคัญยังทำหน้าที่ติดตามคุณพ่อได้เป๊ะสุดๆ ต้องขอปรบมือให้อย่างรัวๆ และงานนี้นอกจากแฟนจะโฟกัสที่ความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้แล้ว หลายคนยังอดแซวไม่ได้ว่าหนุ่มศรรามในเวอร์ชั่นนี้ ช่างดูมุ้งมิ้งละมุนต่อหัวใจมากเลยก่อนหน้านี้ หนุ่มศรราม เผยว่าผมทำหน้าที่ของพ่ออย่างดีที่สุด สามารถติดตามเรื่องของผมได้ ไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรม เฟซบุ๊กต่างๆ ในส่วนที่บอกว่าอะไรก็ตาม ผมไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่ถูกให้มา วีจิเริ่มโตแล้วครับ ปีนี้สี่ขวบ ขึ้นอนุบาลสองแล้ว ผมคงต้องขออนุญาตทุกคนด้วย อยากจะให้น้องเสพในสิ่งที่ดีๆ เรื่องกลัวข่าวกระทบลูก ผมกังวลอยู่แล้ว ผมเป็นพ่อ ให้เขาได้ดูในสิ่งที่เขาสมควรจะดูดีกว่า ส่วนเรื่องที่ไม่ออกมาโต้กลับ ผมไม่ได้โต้กลับมานานแล้ว ผมว่าความจริงก็คือความจริง สิ่งที่มันเป็นตัวผม มันก็คือสิ่งที่เป็นความจริงในชีวิต ในชีวิต ในชีวิต อัพอินสตาแกรมลงไปหน้าตาก็ไม่ได้แต่งหรอก บางทีไปส่งลูก ไปทำอะไรก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่กินกันยังไง ทานข้าวทำยังไง ส่วนข่าวมันกระทบตัวเราเยอะไหม ต้องขออนุญาตพูดว่ามันกระทบวีจิครับ พยายามอธิบาย